สวัสดีครับ วันนี้ RCMG มาเลยครับ วันนี้เรามาดูกันที่กล่องบาสเกตบอลครับนี่ กล่อง Topps Chrome นะครับบาสเกตบอล 2023-2024 กล่องนี้ผมซื้อมาเองเปิด Topps Chrome ครับ เพราะว่าอยากได้ลายเซ็นของคนนี้ครับ Victor Wembanyama RC แล้วเขาไม่ได้เซ็นในกล่องของพาดินี่ แต่เขามาเซ็นในกล่องของ Topps นะครับ นี่กล่อง Topps กล่องนี้เป็นกล่อง hobby box นะครับ หนึ่งกล่องการันตี2ลายเซ็นครับ หนึ่งกล่องการันตี2ลายเซ็น แล้วก็มีใบ insert แล้วก็ใบ run ต่างๆมากมายนะครับ แต่กล่องนี้เขาไม่ได้ลิขสิทธิ์ NBA เขาก็จะไม่มีตาโลโก้ของ NBA นะครับ กล่องนี้ก็จะคนตามหานี่นะครับลายเซ็นของ Victor Wembanyama แล้วก็ลายเซ็นของเลบรอนเจมส์นะครับ ลายเซ็น Victor Wembanyama ก็จะมีอยู่เซ็นอยู่3แบบครับ แบบที่1แบบนี้แพงมาก แต่แบบที่1ใบ run 1/1 one of one ออกไปแล้วนะครับ มีคนเสนอซื้อ30ล้านแต่ว่าเขายังไม่ขายคนที่เปิดได้ยังไม่ขาย ลายเซ็นแบบที่2ก็ one of one ก็ออกมาแล้วเหมือนกัน ราคาน่าจะประมาณ10ล้านแต่คนเปิดได้ยังไม่ขายเหมือนกัน ลายเซ็นแบบที่3ที่เป็น one of one ยังไม่ออกครับ ที่เป็น center แบบนี้นะครับ one of one ลายเซ็นนอกจาก one of one แล้วมันก็จะมีใบเซ็นที่เป็น run /2 /5 /25 /50 ใบ run ต่างๆครับก็แพงครับ ขนาดใบ run base นะครับ ใบ run ที่เป็น base card ไม่ได้ run ก็ราคา 70,000 ถึง 100,000ครับยังไม่ได้ไปเกรดนะครับของ Victor Wembanyama ออกมาแรกๆราคาเป็นแสนแต่ตอนนี้เหลือประมาณ 75,000 บาทครับที่เป็นลายเซ็นนะครับ ลายเซ็นไม่ run เดี๋ยวผม แกะการ์ดแกะกล่องเลย กล่องนี้แบบ ตอนที่ Topps เขาเปิดตอนแรกกล่องราคา269เหรียญ แต่ว่าเราซื้อไม่ได้ เราแบบโอ้โหจองซื้อยังไงก็ไม่ได้ error ตลอดแล้วร้านใหญ่ๆเขาก็ได้ไปนะครับพวกร้านเบรกเกอร์แล้วก็ร้านขายการ์ดต่างๆในอเมริกาเขาก็ได้ไปเราต้องไปซื้อต่อจากร้านพวกนั้นอีกทีนึง ราคาเปิดตัว269แต่ ผมไปซื้อมาได้ที่399เกือบ400เหรียญโอ้โหราคาขึ้นไปเท่าตัวและตอนนี้ราคาปัจจุบัน500เหรียญ500ดอลลาร์นะครับราคาปัจจุบันแต่ผมได้กล่องนี้มาที่400ดอลลาร์ เพราะว่าเขาตามหา Victor Wembanyama ที่เป็นลายเซ็นกันนะครับ ผมก็นั่นแหละอยากได้ลายเซ็น Victor Wembanyama ก็เลยต้องจัดบ้าง อันนี้เสี่ยงมากนะครับ แบบ ถ้าได้ถึงจะคุ้มถ้าไม่ได้ก็เสียเงินไปฟรีๆเป็น 20,000 กว่าบาทอะ เกือบหมื่นกว่ากับ 20,000 การ์ดหนึ่งกล่องจะมีอยู่ 12 นะครับ 12 แพ็ค1แพ็คก็มีอยู่ 8 การ์ดนะครับ 1แพ็คก็มีการ์ดอยู่ 8 ใบ หาลายเซ็น Victor Wembanyama กับ เลบรอนเจมส์เท่านั้นถ้าไม่ได้ลายเซ็น2คนนี้ก็ขาดทุนครับ แต่ก็มี RC อื่นๆเช่นแบรนดอนมิลเลอร์ก็ยังมีเซ็นใน product นี้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวกล่องเราเก็บไปแล้วกัน กล่องมันนี่ อันนี้เรามาเปิดเองผมเปิดเองแบบลุ้นของตัวเองอยากได้ ยอมเก็บเงินแบบไม่ยอมซื้อการ์ดฟุตบอลเพื่อมาซื้อการ์ดบาสในปีนี้ เพราะว่า RC คนนี้มันดังมากราคาการ์ดแพงมาก เดี๋ยวจะเอาไงดีโฟกัสเข้าไปไหม เดี๋ยวนะครับขอจัดกล้องแป๊บหนึ่ง ไปไกลๆให้มันมีแสงไฟไหมโอเค อันนี้เป็น base card นะครับ แต่มันไม่ได้ลิขสิทธิ์ NBA มันก็เลยไม่มี โลโก้ NBA มานะครับ อันนี้น่าจะมี silver แรกๆผมเซตกล้องอยู่นะครับอ่ะ วินคาร์เตอร์ครับ ของโตรอนโตจริงๆมันโตรอนโตแรปเตอร์ใช่ไหมล่ะเขาไม่ได้ลิขสิทธิ์เขาเลยเขียนแค่โตรอนโตเฉยๆพวกใบ base เดี๋ยวไปเร็วๆแล้วกัน มาทูลิน เฮ้ยเดี๋ยวนี่ถ้า RC จะอยู่อย่างนี้นะครับ แจ็คสันเดวิด นี่ไงแจ็คสันเดวิด RC ของWarrior แต่เขาเขียนเป็นซานฟรานซิสโกนะ <laughs> เพราะว่าเขาไม่ได้ลิขสิทธิ์ไง เดี๋ยวผมไปช้าๆก่อนผมโอ้ไม่มี อ้าวงามไส้ กล่องหนึ่งมี2ลายเซ็นแต่ว่าลายเซ็นแรกออกแล้วในซองแรกแล้วมันไม่ใช่ตัวที่เราอยากได้อ่ะโอ้โห งามไส้ ทีนี้ก็เหลือแค่ลายเซ็นเดียวที่ต้องลุ้นอ่ะต้องค่อยๆเปิดสิทั้งนั้นอ่ะโอ้โหถ้า Wembanyama มาขาดทุนมากเลยบอสตันเซลติกครับบลิเซส แถมเป็นลายเซ็นที่แบบ ไม่ run ไม่อะไรด้วยอ่ะ เพราะว่าถ้าลายเซ็นของท็อปนะครับ run เขาจะใส่ไว้ข้างหน้าเลยไม่ได้อยู่ข้างหลัง โอ้โห การ์ดผมเองผมค่อยๆเปิดไปแบบลุ้นสบายๆแต่กลายเป็นว่า มันมาซองแรกอุตส่าห์สลับแล้วอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเนาะ ยังเปิดไม่ถึงไหนเลยอ่ะ ลายเซ็นมาซะแล้ว แถมลายเซ็นตัวอะไรก็ไม่รู้ โอเคโอเคไม่เป็นไร โฟกัสหน่อยกล้อง เริ่มใหม่ครับ Quickly ครับ Quickly โอ้ยอันนี้เป็น เจฟเฟอร์สัน อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไร insert season best season best best of season insert จะใส่ sleeve ก็ แทบไม่ทันแล้วอ่ะ เปิดมาซองแรกหมดกำลังใจเลย ใส่ sleeve ให้ RC ซะหน่อยเนี่ย เป็น base แต่ไม่เป็นไรเพราะว่ามันราคาไม่แพง โอ้ยต้องค่อยเปิดดีๆแล้วแบบเจอลายเซ็นแบบนี้ก็ไม่ไหวแล้วเว้ย แต่ไม่เป็นไรลายเซ็นแรกออกไม่ดีลายเซ็นที่สองมันก็จะเป็นเวมบี้มันก็จะดีเอง Silver ต้องค่อยๆบืด สีแดง เอมบิดครับโชเอมบิด ต้องค่อยๆเปิดไม่งั้นลายเซ็นโผล่มาสวยอีก คอลิน นี่ลายเซ็นไหมไม่ใช่ เป็น RC พิกเก็ต โอ้ยลายเซ็นไหมไม่ใช่เอ้ยงามไส้มาจริงด้วย2ที่2แต่ก็ยังดีที่เป็น RC โอ้โห อะไรวะอุตส่าห์คิดว่าไม่ใช่ ชาลีวอลเกอร์ชาลีวอลเกอร์ แถมเป็นลายเซ็น base อีกต่างหากอ่ะ โอ้ โอ้โอ้ ความหวังอยู่ที่ใบ run ของ Wembanyama ครับ ถ้าไม่ได้ใบ run Wembanyama นี่ก็ ขาดทุนยับ โอ้โห ไม่มีเลยอะ RC The Left Lovely อันนี้ก็ RC ตัวดังตัวดีอยู่ แต่ว่า มันลายเซ็นมันออกไปแล้ว มันไม่อยากจะลุ้นอะไรละ RC เดี๋ยวค่อยมาใส่นั่น Code to code อันนี้ insert code to code โอ้โห Wembanyama มาข้างหลัง โอเค โอเค ขอดูใบหลังหน่อยสิมันคืออะไรอ่ะ Wembanyama บาใบหลังโอ้ยโอ้โห ได้ใบนี้ก็ยังดี Victor Wembanyama Topps Chrome นี่ไง Victor Wembanyama โอ้ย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  ไม่ได้ลายเซ็นแต่ได้ตัวเนี้ย refractor เนี่ย refractor Wembanyama ได้คนนี้เอาโอเคโอเค มีรางวัลปลอบใจ รางวัลปลอบใจ ลายเซ็นไม่ดีแต่อันนี้ดีก็โอเค มีรางวัลปลอบใจมาแล้ว พวกฝรั่งที่เขาเปิดคล่องๆแล้วเร็วๆฟึบฟึบฟึบก็เปิดยังไงอ่ะ ผมเปิดยังไงก็ยังไม่คล่องอ่ะ เปิดแบบกึกกึกกักกักอยู่เลยอ่ะ ไม่เป็นมืออาชีพเหมือนพวกที่เขา เป็นเบรกเกอร์เนาะ มาคาเซเซอร์ อ่านชื่อก็ไม่ค่อยจะทันอยากลุ้นก็อยากลุ้น มาต่อกันหลังจาก เซตกล้องเซตอะไรเสร็จแล้ว คามาโลแอนโทนีไบเบส แบรนดอนมิลเลอร์ base card แบรนดอนมิลเลอร์ RC อันนี้มีใบกับหลังใบกับหลังจะเป็นใบ run อันนี้เป็น refractor ใบกับหลัง นี่ครับใบ run โคบี้โจนทับ299เป็น RC โคบี้โจนทับ299 RC โคบี้โจนทับ299 สองถัดไป ได้ Wembanyama มาหนึ่งใบแล้วอุ้ย เฮ้ย ทุกซองมันมี Wembanyama ข้างหลังตลอดเลยอะสองซองแล้วอะที่แบบเปิดมาแล้วข้างหลังผมก็ต้องเอามาให้ดูตลอดเลยอะ นี่ Wembanyama อีกแล้ว คนดีคนเดิมเอาวะไม่ได้ลายเซ็นได้นี้มาให้มันได้มานิดนึงใบนี้เป็น refractor ใบนี้เป็นธรรมดา วางไว้อย่างนี้ก่อนก็แล้วกัน นี่ RC ผมแยกว่านี่ ชื่อนักบาสบางคนผมอ่านไม่ออก ผมก็ไปเร็วๆเลยนะครับ ทักเกอร์ วิลเลียม เจมส์ฮาร์เดน เจมส์ฮาร์เดน แล้วก็ อันนี้อะไรเนี่ย เซียคัม พาสคาลเซียคัม พาสคาลเซียคัม ดูว่ามันเป็น refractor หรือเป็นอะไร พาสคาลเซียคัม เดี๋ยวค่อยมาใส่ sleeve แล้วกันไม่ทัน แกะใหม่ แกะใหม่ ใบข้างหลังเป็นเวมบี้เราต้องปิดอย่างนี้ละ ไม่งั้นมันจะเห็นเป็นเวมบี้ออกมา มันไม่ได้ลุ้น นี่ใบกลับหลัง ใบกลับหลังแบบนี้จะเป็นใบรันนะครับ สีขาวๆข้างหลังนี่ ใบเบส อเล็กซานเดอร์ เคียนเต้จอร์จ เคียนเต้จอร์จ RC อันนี้ก็ RC ซูมาอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ RC เจ็ตโฮวาร์ด RC อันนี้สีน้ำเงินใบรัน นี่ไง ทับ349 ลิกบารี่ ลิกบารี่ ทับ349มันจะมีพวกแบบ one of one ของ Wembanyama มา ถ้าได้ one of one Wembanyama มาก็แจ๋วเลย ถึงแม้ไม่ใช่ลายเซ็นก็ไม่เป็นไร เป็น one of one ที่แบบ insert หรืออะไรอย่างงี้ แต่สีนี้ไม่ใช่ one of one แล้ว สีอะไร สีชมพูเหรอ คริสเมอร์เล่ RC นะครับ เมื่อกี้นี้ สตีเฟนเคอร์รี่ มีเคอรี่ใบ base เคอรี่ใบ base นี่ใบนี้ดีกว่า ลุ้นวิกเตอร์ วิก หัวอย่างนี้ เจสันวิลเลียม ไม่ใช่วิกเตอร์ เป็นเจสันวิลเลียม แต่ใบนี้ ไม่ใช่ แบรนดอนคลาร์ก อันนี้ใครเนี่ย วอลเกอร์ ดูกึกกึกกักกักเว้ย พอได้ไม่ถูกใจแล้วกึกกึกกึกกักกักกึกกึกกักกักไปละ ไม่เป็นไร สลิปจะเริ่มไม่สนแล้วไม่ใส่ละ ใบรันก็ต้องตั้งไกลนะ พวกนั้นที่ได้มา เมจิกจอห์นสันเฮ้ย อ๋อ ไป insert นี่เมจิกจอห์นสัน นี่ใบ base ไป นี่ใบ base นี่ใบนี้ใบนี้ใบนี้เฮ้ย สีดำ สีดำอย่างเงี้ยมันต้องสเปอร์ ผมทำยังไงดี เดี๋ยวผมดูอันนี้ก่อน Destiny มีใบเดียวนี่ดูสีดำสเปอร์ นี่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 แหละ สีดำสเปอร์ข้างหลังนะฮะ <laughs> จริงๆมีหลายดำนะ แต่ผมลุ้นว่าให้มันเป็นดำสเปอร์ ให้เป็นใบ run เวมบี้ก็ยังดี โอ้ run ซะยาวเลย /299โอ้ยโตรอนโตแรปเตอร์/299โตรอนโตแรปเตอร์/299 Destiny วางไว้แล้วกัน พวกคุณไม่มีคุณค่าที่จะใส่ sleeve ต้องใส่ sleeve หลังจาก ที่เปิดเสร็จแล้วแล้วกันพวกคุณ เพราะพวกคุณไม่มีค่าเท่าเวบบี้ผม เวสบูรัสเซลเวสบู โอ้ย ได้เวมบี้2ใบเองเว้ยเฮ้ย Wembanyama 2ใบ มีกูมิงก้า เอาละอันนี้อะไร silver เหรอ หัวไม่ใช่อีกแล้ว เออ refractor เออ ถ้าเป็น Topps เขาเรียกว่า refractor เนาะ ถ้าเป็นพานินี่เขาเรียกว่า Prizm Destiny โอ้โหสกูตเฮนเดอร์สันเออเอาโอเคสกูตเฮนเดอร์สันก็ดีแต่มันแบบ เราอยากได้ Wembanyama สกูตเฮนเดอร์สันก็ตัวดังอยู่ แต่ว่าอย่างว่านะมันราคาไม่แพงเท่าไหร่ เพราะการ์ดอันนี้มันไม่มีลิขสิทธิ์ NBA เพราะเขาหาแต่ลายเซ็น Wembanyama ครับ ได้มา2ใบ โอเค อารอนสมิธ โทนี่ปาร์เกอร์ สั้นสีชมพู สีชมพู เคทคันนิงแฮม นี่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  โอ้ย ใบข้างหลัง โคตูโคด อดทนอดทนหน่อยเดี๋ยว Wembanyama ใบ run ต้องมาสิ Wembanyama ใบ run จะมาไหม แล้วมันก็เอ้ย มันสีดำหรือสีม่วงเข้มก็ไม่รู้ Jalen Green Jalen Green ออกไป เนี่ยมันสีดำหรือสีม่วงเข้มโอ้โห แต่ยังดีที่เป็นแบรนดอนมิลเลอร์ draft อันดับ2/149อยากได้อย่างเงี้ยแต่เป็น Wembanyama ไม่ได้เหรอ /149โอเคเวนดอนมิลเลอร์เขาราคา เฮ้ยเขาตัวดังอยู่ใส่ sleeve ให้เขาหน่อยแล้วกัน ถึงแม้จะทับ149ก็แล้วแต่อ่ะ เดี๋ยวค่อยใส่ไอ้นั้น ซองสุดท้าย เดี๋ยวก็ใส่ top load ซองสุดท้ายขอเป็น Wembanyama ใบ run ในเซอร์ ในเมื่อลายเซ็นคุณไม่ดีแล้วคุณใบ run ไหมผมหน่อย Wembanyama คริสพอล บิลวอลตันนี่ใคร เดวิดทอมสันโอ้โหสีไม่ใช่ละ เดสนี ไม่ใช่แล้วโอ้5/5ฮาเควส เฮ้ยจะเควส นี่ไงโอ้5/5ด้วยโอ้ย เอาวะ ใบนี้มากู้ได้โอ้ยถ้าเป็นตัวนี้นะ เดี๋ยวต้องไปเช็คราคาใบนี้ก่อน5/5เอาวะ ไม่รู้แหละขายตัวนี้แหละตัวนี้ก็ฟอร์มดีอยู่นะ โอ้โห ได้5/5ด้วยอ่ะไม่ใช่ เอ้ยไม่ใช่กิกี้ คลิปนี้ผมก็ขอจบโดยการแบบบอกว่าตัวที่ผมได้ที่แบบน่าจะพอขายได้ก็จะมีนี่ฮะ แบรนดอนมิลเลอร์/149แบรนดอนมิลเลอร์/149แล้วก็จากเควส/5 5/5แล้วก็ Wembanyama ได้2ใบแต่เป็น Wembanyama refractor ใบหนึ่งอันนี้เป็น refractor Wembanyama refractor โอเคจบก่อนขอไปเช็คราคาใบนี้ก่อนครับสวัสดีครับ